ตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางพร้อมกับแซมแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องของเรื่องวันนี้มีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นก็คือ เราไปครั้งนี้มันกลายเป็นผึ้งหลวงครับคุณผู้ชมฮะซึ่งผึ้งหลวงเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่ในเรื่องของความ โหดร้าย ความดุร้ายของเขาหลาย ๆ อย่าง มันทำให้เราจำเป็นจะต้องเตรียมอุปกรณ์เพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ นั่นคือต้องใส่รองเท้าแบบนี้ครับผมต้องใส่รองเท้ายาง ต้องใส่ชุดกัน ซึ่งชุดกันเนี่ยของตัวนี้เป็นชุดกระสอบผมเลือกชุดกระสอบเพราะว่ามันน่าจะระบายอากาศได้ดีกว่า ชุดหนังก็เลือกชุดกระสอบ แล้วก็ตอนนี้ก็คือข่าวร้ายอีกอย่างหนึงก็คือถุงมือที่ผมใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ใช้ไม่ได้ครับแซมบอกใช้ไม่ได้ต้องใช้ถุงมือแบบนี้ ต้องใช้ถุงมือ ซึ่งเป็นถุงมือยางแล้วก็เนี่ยช่วงนี้มันเข้าหน้าร้อนแล้วด้วยแล้วเราใส่เนี่ยเราก็โอ้โหตายละจะเอายังไงบ้างแซมลองเล่าเรื่องอ๋อเดี๋ยวทำความรู้จักกันก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะนี่คือแซมฮะแซมเขาอยู่ที่
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
บ้านลอบือ
ลิเชครับปาลิเช
บาลิเซ ตรงนี้อยู่บนดอยตุงนะครับ เดี๋ยวแซมเนี่ยเขามีอาชีพในการหาน้ำผึ้งป่าแท้ๆขาย เราเชื่อว่าเขาเป็นน้ำผึ้งป่าจริง ๆ เลยครับ เพราะเรามาดูกับเขาครั้งหนึ่งดูขั้นตอนดูวิธีการทำของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่เอาเก็บน้ำผึ้งป่าทั้งน้ำผึ้งโพรงเนาะผึ้งหลวงนะครับ
ครับผม
แล้วมาคั้นตรงนี้สดๆเป็นน้ำผึ้งป่าของแท้เลยครับ ที่เราเคยระแวงว่าเฮ้ยน้ำผึ้งแท้หรือเปล่าวะเนี่ยแต่พอมาเจอแซมเขาทำเขาหาเขาจัดการนะครับ เรามั่นใจมากเลยฮะเดี๋ยวแซมแนะนำหน่อยครับ วันนี้เราจะไปทำอะไรยังไงกันบ้าง
โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางจากตรงนี้ไปประมาณสัก3 กิโลครับผม ตอนนี้คือเราเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ อีกสัก10 นาทีออกเดินทางครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ เป้าหมายที่เราจะเอาครับผม
3 กิโลแต่เป็น3 กิโลแบบ
ลง
ลง
ลงอย่างเดียวครับ
ลงอย่างเดียว
ทางลูกรัง
ทางลูกรัง
ครับผม
โอ้โหมีอะไรที่เราต้องกังวลบ้างไหม
ไม่ต้องครับถ้าไปค่อยๆโอเคได้รถมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ผ่านครับผม
แล้วผึ้งหลวงเนี่ยมันดุร้ายมากน้อยอะไรยังไงแค่ไหนเราต้องระวังอะไรมั่งเวลาเราไปเอา
คือถ้าเราไม่มีชุดเนี่ย มีวิธีหนึ่งคือเราต้องใช้ควัน เราต้องจุดไฟ
อ๋อ
เพื่อที่ให้เกิดควัน
อืม
เพราะว่าผึ้งชนิดเนี้ยมันกลัวไฟป่า
อืม
แต่ เนื่องจากว่าเราอยู่ในของโครงการเนาะช่วงนี้เป็นช่วงไฟป่า
อืม
เราไม่สามารถใช้ควันได้
อื
พอควันออกปุ๊บไฟป่า
ม
เพราะว่าไฟป่าจะอยู่ระหว่าง
อ๋อ
ที่ดอยช้างมูก
หมายถึงเจ้าหน้าที่ไฟป่าเขาเฝ้าระวังอยู่
ใช่ เฝ้าระวังอยู่
อ๋อ
ควันออกที่ไหนไฟป่ามันต้องมาอยู่แล้วเราก็เลยใช้ควันไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
เราก็เลยต้องใส่ชุด
อ๋อ
เพื่อป้องกันที่ไม่ให้ผึ้งต่อย
อืม
โอเคครับผม
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางเลย เดี๋ยวผมติด GoPro ที่หมวกให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยว่าเส้นทางระหว่างจากบ้านแซมเนี่ยไปถึงที่หมายอะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ในระหว่างนี้ครับแซมก็เตรียมอุปกรณ์เพิ่มเติมเพราะว่าแซมให้ข้อมูลว่าเจ้าผึ้งหลวงตรงนี้ครับเขาสามารถที่จะมุดรอดเข้าไปในถุงมือหรือว่ารองเท้าของเราได้ด้วยก็เลยจำเป็นที่จะต้องเตรียมเจ้ายางพวกนี้ครับผมยางรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละเอามาเพื่อที่จะมารัดข้อมือข้อเท้าของเราครับต้องป้องกันไว้เป็นอย่างดีมากๆเลยเพราะว่าเขาเข้าไปได้แล้ว อะไรนะต่อยเราทีนึงเนี่ยแบบโอ้โหสยองมากเลยเนาะ
ครับผม
แล้ววันนี้ครับเพื่อนร่วมทางของเราฮะพี่วีครับผมจากช่องวิชัยบล็อกครับผมพี่วีนี่ก็ขายบอนสีด้วยใช่ไหมขายอะไร
ใช่ครับ
ขายบอนสี
แต่ต้นไม้ครับ
ขายต้นไม้
ครับ
ช่องอะไรนะ
วิชัยบล็อก
วีชัยบล็อกแล้วติดตาม Facebook อะไรได้ที่ไหน
วิชัยบล็อกเหมือนกัน
วีชัยบล็อกเหมือนกันภาษาอังกฤษเนาะ
ภาษาอังกฤษ ครับ
ใครอยากได้ต้นไม้บอนส่งบอนสีนะครับอยากไปดูกิจกรรมท่องเที่ยวดีๆไปติดตามพี่วีได้ครับ เอ๊ะแซมพี่ถามหน่อย
ครับ
น้ำผึ้งที่ได้มานี่เอาไว้กินเองหรือไว้ขายครับ
เอาไว้ขายครับผม
แล้วขายยังไงฮะ
ถ้าผมส่งให้ลูกค้าประจำเนี่ยผมส่งให้อยู่ที่ขวดละ350 บาทแต่ว่าค่าส่งเนี่ย เขาออกเองนะครับ
อ๋อ
ครับผม
310 บาทนี่คือขวดแม่โขงขวดอะไรนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้แล้วจะติดต่อแซมติดต่อได้ที่ไหนยังไงอ่ะ
ติดต่อที่เบอร์โทรครับผม 0910733108 ครับผม
โอเคแล้วมี Facebook มีเพจมีอย่างอื่นไหมนอกเหนือจากเบอร์โทร
ชื่อ Facebook ก็คือแซมของฝากช้างมูบครับ
อ๋อภาษาไทย
ครับผม
โอเคครับผมก็คือใครอยากจะได้น้ำผึ้งป่าของแท้ติดต่อแซมได้ที่เบอร์นี้ได้เลยเนาะ
ครับผม
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ชุดเกือบเสร็จแล้วครับขาดก็แต่ถุงมือที่จะต้องเตรียมพร้อมก็ต้องยอมรับว่า <laughs> มันร้อนเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าดูแซมกับน้องใจใช่ไหมก็ดูสบายๆครับเราก็ใส่ชุดนี้ว่าป้องกันผึ้งเข้ามาแบบ ต่อยเราที่หน้าแบบนี้ก็ต้องพยายามระมัดระวังให้มากที่สุดครับชุดก็เป็นชุดอย่างกับมนุษย์อวกาศอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้แหละเดี๋ยวพอเขาพร้อมปุ๊บเราก็จะลงไปดูกันแล้วครับ
นี่คือเราพร้อมที่จะขึ้นไปเอาน้ำผึ้งแล้วนะครับ
โอเค
โอเคน้องแซมก็จะใส่ถุงมือใส่ถุงอะไรพร้อมนะ
อันนี้ใครเนี่ย
<laughs>
<laughs> ถ่ายเอาโกโปรให้เขาไปละก็เดี๋ยวถ่ายใช้กล้องมือถือถ่ายตรงนี้เอาเสียดายว่าซูมไม่ได้เพราะว่า นิ้วติดอยู่ในถุงมือเลยกดซูมไม่ได้
เราสองคนนะครับพี่เท็ดดี้กับผมนะครับ ดีใจบล็อกนะเราก็เป็นผู้ที่เก่ง
เราก็เป็นผู้กล้าที่พร้อมจะอยู่ข้างล่างรอเขา
ยืนดู
เกิดอะไรขึ้นแซม
เห็นไหม
เห็น
โอ
ตรงนี้เห็น เป็นยังไงบ้างตอนนี้พร้อมหรือยังที่จะขึ้น
เค รอน้องใจก่อน
ใจพร้อมไหม โอเค เฉพาะรังผึ้งขวดนี้คิดรังผึ้งเนี่ยน่าจะได้น้ำผึ้งประมาณกี่ขวด
คือเราดูอย่างเงี้ยมันดูไม่ออกเนาะ
อืม
ถ้าเราขึ้นไปถึงเรา ไล่ผึ้งไปเนี่ย สามารถรู้เลยว่าได้กี่ขวด
อ๋อ
ครับผม
โอเค แต่อย่างที่บอกนะว่าเราใช้ควันไม่ได้อะเนาะตอนนี้
ใช่ครับผม
ถ้าเราใช้ควันก็คือตัวเขาก็จะหายไปสัก
สักพักนึง
อ๋อ
แล้วก็จะกลับมาอยู่
อ๋อ โอเค
โอเคนะครับ
ครับปะ
คือ โอเคนะครับถ้าใครสนใจน้ำผึ้งชุดนี้นะครับ สามารถโทรมา ตามเบอร์ที่ผมบอกนะครับผม 0910733108 นะครับผม
โอเคไปลุย
ถ้าโดนผึ้งต่อยเนี่ย ต้องดูว่าเข้ามาจากที่ไหนนะ ถ้าโดนหลายทีพี่ไม่ต้องอยู่แล้ว
ไปเลย
อ๋อหนีเลยใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าแซมปีนพี่ก็หนีแล้ว
โอเค
ไม่ต้องหนีเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs> พี่ไปรอที่รถ เดี๋ยวพี่ไปรอที่รถนะ
อ๋อ โอเคไปลุย
แล้วจะถ่ายได้ไหมอ่ะ
ก็มันมีกล้องอันนั้นอยู่เห็นปะ อย่าไปขอไฟล์พี่
อ๋อ
เห็นไหมมีอันนี้
ให้ใจช่วยถ่ายให้ละ
เดี๋ยวพี่ไปรอที่รถถ้าแซมปีนขึ้นไปถึงรังนั้นน่ะแล้วพี่ไปรอที่รถเลย
กด ปุ่มข้างหลัง
<laughs> กลัว
3 ที
โอ้มีปุ่มระบายมีพัดลมข้างหลังด้วย
อ๋อจริงเหรอ
เออดูดิเขามีพัดลมด้วยนะทำไปเล่นไป
อีกทีนึงนู้ เออ
เออโอเค
ระบายความร้อนครับพี่
เออ
พัดลมพัดลม
พัดลมเหรอ
เจ๋งว่ะมีพัดลมด้วย อ่ะ
เย็นไหม
เย็นกับ
ทำไมยังไม่ขึ้นไล่คาถาเหรอมีคาถาอะไรป่ะ
ไม่ได้เลย ไม่มีที่เหยียบเนี่ย
แต่ผมอยู่บนสูงนะ
อ๋อ โอ้โอ้โอ้
ตอนนี้แซมกับน้องใจกำลังปีนขึ้น ต้นไม้กระเหมี่ยงนะเพื่อไป เอารังผึ้งหลวงใช่ไหมพี่
ดูไกลๆเหมือนตู้เจ้าเลยอะตู้เจ้าสองตนกำลังปีนต้นไม้อะ
เออ ของพี่เจ้าเลยนะ กำลังปีน
เออเอาจับขาผมได้นะ
ไม่ใช่สูงเกินไป
น้องใจปีนขึ้น เพราะว่าตรงไอ้รองเท้ามันจะมีหนามอยู่นะฮะ
อ่ะ
โอเค
ถ่ายไว้ตลอดไปเลย เราก็เตรียมวิ่งแล้วจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวถ้าน้องใจกับ น้องแซมขึ้นถึงรังตรงนั้นนะครับเราจะไปรอที่รถเพราะว่าเดี๋ยวฝากกล้อง น้องใจไว้แล้วนะฮะพี่เทดดี้ฝากกล้องไว้แล้ว ก็บรรยากาศช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ เรากลับมา <laughs> รีวิวหาผึ้งป่ากับ ข้างๆเรานี่คือพี่เท็ดดี้นะครับสายลุย
<laughs>
นั่นคือกล้องอยู่ นะครับ บนดอยช้างมูบครับจังหวัดเชียงราย
โอ้ใหญ่มาก
รังใหญ่มากๆไม่รู้ท่านจะมองเห็นไหมเพราะว่ากิ่งไม้จะบังหน่อย ตื่นเต้นนะฮะเพราะว่า <laughs> เรา
กลัวผึ้งต่อย
จะเห็นกลัวกลัวกลัวใช่ครับ แต่กลัวจริงเราก็ป้องกันชุดหมดแล้วแหละแต่ว่า ด้วยความที่ เราไม่เคยเราไม่ชินนะเรายังกลัวอยู่ เดี๋ยวถ้าเขาขึ้นถึงรังผึ้งแล้วเราจะลงเราจะไปรอที่รถมอเตอร์ไซค์คุณบอกที่ไม่ได้ รังผึ้งมาแล้ว แต่ไปรอที่รถนะผมกลัว
โอเค
<laughs> ผมกลัวมากเลย
อ้าวพี่วีไปแล้ว
วีหนีละ <laughs>
นี่ครับผมผึ้งบินเต็มเลยนะครับตอนนี้ เป็นผึ้งหลวงนะครับเป็นผึ้งป่า 100% นะครับผม ได้แค่ปีละครั้งเดียวนะครับ
โอ้โหให้มันตอมเต็มเลยว่ะ ถ้าไฟมันกระพริบนะโอ้โหแม่งต่อยเต็มเลยว่ะ โอ้โหเฮ้ย ไม่ไหวแล้ว มันลุมต่อยเต็มเลยอ่ะ ผึ้งต่อย ทะลุถุงมือเลยอันนี้ ถุงมือหนามากแต่ทะลุ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวต้องเขี่ยออก ไม่ไหวละ ตอนนี้คือ โดนผึ้งรุมหนักมากแล้วก็เขาก็ไม่ยอมไป เดินหนีเขาเขาก็ไม่ยอมไป แล้วก็แทงทะลุถุงมือด้วยโอ้ย เดี๋ยวนะ วีก็โดนแล้วครับเพราะว่าผมเอามาปล่อยเขา เขาโดนผึ้งต่อยเหมือนกันฮะตอนนี้โดนผึ้งรุมเหมือนกัน แม้ว่าเขาจะใส่ชุดมนุษย์อวกาศรุ่นใหม่ล่าสุด และยังโดนผึ้งรุม ตอนนี้ มาดูเขา ตีเอาผึ้งหลวงผึ้งป่า แต่ผลปรากฏที่ได้ก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับโดนผึ้งลุมต่อยแม้ว่าจะใส่ชุดป้องกันขนาดนี้ แล้วก็เดินหนีขนาดนี้เขาก็ยังตามมาไม่หยุดยั้งพยายามจะต่อยเราให้ได้เพราะว่าเราไปเอารังผึ้งของเขามา เหมือนรัสเซียไปบุกยูเครนนั่นแหละยูเครนก็สู้สุดชีวิตแบบนี้แหละ มีคนโดนผึ้งลุมครับ นี่ก็มีคนโดนผึ้งลุมอยู่คนหนึ่ง